สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดียามเช้าครับวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้ เอา ไม่พูดพร่ำทำเพลงลุยกันเลยครับ พูดกันด้วยเรื่องของพระขุนแผนหลวงปู่ทิมครับ วันนี้เอาอะไรมาพูด มาเสวนามาศึกษามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ด้วยคุณปริวัติเนาะถามผมมานานแล้วล่ะ ท่านปริวัติที่ เป็นท่านเจ้ากรม อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มีความเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกเป็นอย่างสูงเลยอย่างมากเลยนะครับ ท่านมีอะไรที่ผูกพันแล้วก็ มีความอัศจรรย์นะครับ ในเรื่องราวของการงานก็ดีชีวิตครอบครัวทั้งหมดเลยนะครับ ความผูกพัน จะมีมาเยอะนะครับ ข้อมูลอยู่กับท่านเยอะมากนะครับ ในแถบทางภาคอีสานเรานี่นะครับ ท่านมีข้อมูลอยู่พอสมควร เดี๋ยวมีเวลาผมจะไปแวะ เยี่ยม กรุนะครับกรุหลวงปู่ทิมอยู่ที่นั่นนะครับ ท่านก็อยากจะรู้ในส่วนของพระโสรสครับ เนื้อโสรสเป็นอย่างไรประการใด ตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่มีแล้วนะครับ กับของที่กับผมเนี่ยมันมีแค่ ไม่ถึง 20 องค์ละ นะครับ เกลี้ยงไปหมดเลยนะครับ ก็ถือโอกาสมาเสวนาแลกเปลี่ยนกันเพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ผงโสรสผงโสรส ผงโสรสมันมายังไง มีตำรามากมายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้ สืบค้นนะครับ โน่นเลย ลงไป ถึงยุคโน่นนะครับสำเร็จลุนนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านหลวงปู่ศรีทัต หลวงปู่สนนะครับ ที่ได้ทำกันมาโน่นยาว มวลสารก็ตกไป แบ่งปันกันไป นะให้กับครูบาอาจารย์สายกรรมฐานก็ดีนะหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่อะไร หมดนะครับหลวงปู่สิมเยอะเลยครับข้อมูลมากมายนะครับ แต่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งว่า ในข้อมูลที่เป็น เชิงวิชาการหรือเป็นข้อมูลอะไรล่ะ ที่เป็นบันทึก ชัดเจนมันจะค่อนข้างที่จะ เชิงวิชาการมันจะไม่ค่อยมีหรอกนะมันจะไม่ค่อยเห็นที่จะบันทึกแล้วก็ คำว่าวิชาการมันก็ต้องมีองค์กรมีอะไรที่รับรอง แล้วก็ยืนยันอะไรต่างๆ ด้วยพยานบุคคลพยานหลักฐานเอกสารแล้วก็ การไปดูพิสูจน์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายประมาณนั้นนะครับ ผมสื่อถึงไปถึงตรงนั้น แต่ทีนี้ ในส่วนนี้ก็เป็น ความเชื่อแล้วก็เป็นเรื่อง ที่เล่าเป็นเรื่องที่ ต่อๆกันมานะครับ แล้วก็ปรากฏอยู่ในหลายๆที่ อาจจะจริงเท็จประการใดเราก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับ แต่ทีนี้มันมาถึงยุคของหลวงปู่ทิมเขาก็เอ่ยอ้างถึงอาจารย์ปฐมอาจสาครนั่นแหละนะ ก็มาถึงตรงนี้นะแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าผงโสรสนี่ นะผงโสฬสเนี่ย มาถึงของหลวงปู่ทิมหลวงปู่เกจิท่านอื่นเรา มันก็จะมีปรากฏอยู่แต่ไม่เยอะนะครับมาถึงหลวงปู่ทิมนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเนื้อผงโสฬสครับ นี่นะ อ่ะดูไปก่อนดูไปเรื่อยองค์แรกนะ อันนี้จะหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้องค์ที่สอง นี่ครับ ก็มาถึงหลวงปู่ทิมนะครับไม่ใช่ธรรมดานะผมไปดู ในหลายๆบันทึกหลายๆข้อมูลที่บันทึกเอาไว้ในการทำผงโสฬสนี่ไม่ธรรมดานะมันทำยากจริงๆนะ เพราะฉะนั้นน่าเก็บอย่างยิ่งนะ ผมจะต้อง มันมีเลือกไว้2องค์นะที่ เป็น2พิมพ์นี่แหละคิดว่าน่าจะเอาไป เลี่ยมทองสักหน่อยนะครับหรือองค์นี้เป็นพิมพ์สมเด็จนี่ครับเนี่ยพิมพ์สมเด็จนะครับเกศชัยโย ครับเป็นพิมพ์สมเด็จ7ชั้นนะครับ นี่ครับแล้วก็ลักตัวนี้จะลักเก่ากว่าด้วยนะครับนี่นะเป็นลักแดงครับเป็นลักแดงตัวนี้จะเป็นลักดำครับ นะจะเป็นลักดำนะครับลักมันจะมีอยู่2อย่าง ลักแดงกับลักดำนะครับที่มันจะบอกถึงอายุความเก่ากว่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์นี้นะครับดูนี่ร่อนหมดแล้วร่อนหมดแล้วนี่ เกือบจะไปแล้วครับนี่ โอเคครับ นะมาถึงหลวงปู่ทิมนะครับพระชุดนี้ก็มีบันทึกวัดสร้างโน่นเลยนะครับ ต่อยุคเลยนะครับจาก 2503 มาเลยนะครับเป็นต้นมานะครับ 2503 เป็นต้นมา ก็ ผมก็ว่าในยุคหลังยันเนี่ย นะหลังยันนะครับอาจจะ มีมาถึงต่อจาก ยุคที่เป็นอักขระเรียกเพราะว่าก่อนหน้า 2500 เนี่ยมันก็จะเป็นยันอีกแบบหนึ่งแต่จะเป็นยันกดครับยันกดลงไป ถ้าเป็นยันตัวนี้นะครับ มันก็จะมีอีกช่วงหนึ่งที่ บล็อกตัวนี้เอามาทำในยุคว่านก็ 2,000 หลังเนื้อ ไล่ๆกับเนื้อดินครับเนื้อดิน 2506 มานี้นะ6มาถึง 8 ตัวนี้นะครับผมเพราะอะไร เพราะนี่ครับ มันก็จะไปยันพวกนี้มันเห็นอยู่ ในวาระก่อน 15 นะครับนี่ครับ ยันพวกนี้นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อว่านยาครับนี่จะเป็นเนื้อว่านยา เพราะว่านยาเนี่ยว่านยาเขาก็จะมา 2506 มาหา 8 นี่ไงครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยว่า ยัน ถ้ายันมันเข้ามาก่อนตั้งแต่ 2503 แล้ว มันก็ แต่มาทำชุดที่เป็นมวลสารนี้จะเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับไม่ได้ไล่ปีกันเพราะมันจะขาดช่วงเป็นช่วงเนื้อดินเนาะ 2504 นะ 4 มา หา 6 เลยจะเป็นเนื้อดินละนะครับเนื้อดินดินวังสามพญาเจ็ดท่าเจ็ดปงแล้วก็มี ฝังตะกรุดแล้วก็จะมีฝังพลอยฝังอะไรพวกนั้นต่างๆนะครับแต่ยันยังไม่ปรากฏนะยันยังไม่ปรากฏแต่ที่ปรากฏมันจะก่อน 2503 ไปมันเป็น 2500 249 เพราะยันพวกนี้ก็ น่าจะเป็นอีกยุคหนึ่งละยุคอีกหนึ่งละนะต้องตามกันไปดูนะครับแต่ส่วนของผงโสฬสนะครับมันเป็นได้สองอย่างนั่นแหละ ครับนี่นะ นี่ครับพิมพ์ เหมือนกันครับ พิมพ์เดียวกันครับเป็นพิมพ์เดียวกัน เพราะหลายคนที่ถามมานะว่ามีสร้างไม่มีแน่นอนครับนี่ครับ เป็นพิมพ์พระสมเด็จแบบนี้ นะเป็นสมเด็จเกียรติชโยแบบนี้นะครับล้อพิมพ์มาแบบนี้ยุคนี้เนี่ยเขายุคของเนื้อ ยุคของเนื้ออะไรนะ ว่านยาเนี่ยครับเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเขาจะมีเกศา แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ทั้งหมดนะครับ นะจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดมีทั้ง พิมพ์ขุนแผนก็มีด้วยนะ พิมพ์สมเด็จแบบนี้ก็มีด้วย แล้วก็เขาก็จะมีพิมพ์นี้ด้วยนะครับซึ่งผมก็ตีไปเป็น 2506 มหา8นะครับเนื่องด้วยตัวเนื้อมวลสารของท่านนะครับมันเป็นว่านยา นะครับนี่ครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับพิมพ์ขุนช้างล้อพิมพ์ขุนช้าง ล้อพิมพ์นะครับไม่ใช่พระหลวงปู่ทิมที่ทำ แกะแบบขึ้นมา เป็นของท่านเองเอกลักษณ์ท่านไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นพระล้อพิมพ์เหมือนกันนะครับก็มีเกจิที่เขาทำมาก่อนแล้ว นะ ผมก็เคยลงไปแล้วละพูดไปแล้วล่ะเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับเอกลักษณ์แบบนี้นี่ครับผม นี่ จะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ที่จะมี เขาเรียกว่าเกศานี่นะ เกศาที่มาโรยอยู่ตรงนี้หรือ จะเป็น อะไรนะเอ็นประมง นี่ครับพิมพ์นี้นะครับ มันไม่ค่อยมีนะไม่ค่อย ปรากฏเท่าไหร่นักนะครับไม่เห็น นะครับ นี่ครับเป็นยันห้าแบบนี้ข้างล่างเขียนว่า หลวงปู่ทิม ครับก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับผมเช็คตำแหน่งเช็คพิมพ์แล้วนะครับนี่ครับ เดียวกันนะครับแต่บังเอิญว่าตัวนี้มันเป็นผงโสฬสนะครับเป็นโสฬสแดงนะครับเป็นโสฬสแดงเก่าด้วยนะโสฬสแดง นะมันจะมีโสฬสแดงพวกนี้กลุ่มโสฬสแดงนะครับนี่ นะผงแดง โสฬสแดงก็จะเป็นมันจะ เป็นลักแดงนะครับผมลักแดงลักดำนะแต่ว่าข้างในจะเป็นเนื้อผงโสฬสนะครับนี่เนื้อในตัวนี้นะ นี่ครับผม เนื้อในเขาจะร่อนออกมาให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้คุยกันเรื่องนี้นะครับเป็นยันนี้แหละนะครับแล้วอันนี้นะยันเหมือนกันนะครับยันหลวงปู่ทิมเหมือนกันครับยันห้าเหมือนกันครับ ของ ตัวขุนช้างนะพิมพ์ขุนช้าง ก็เก็บไว้พอได้ศึกษาหน่อยๆนะครับมัน ไม่ได้มี อะไรถ้าเราไม่เก็บไว้อย่างนี้นะครับมันก็จะไปไม่เป็นครับอธิบายไม่เป็นพอดีตัวนั้นมาทีตัวนี้มาที ไม่รู้จะหาอะไรอ้างอิงไปยังไงแล้วเนาะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ ตัวโสรสเนี่ยมันอัศจรรย์ในเรื่องของ ตัวเนื้อพระผงพระเขาเรียกว่าผงโสรสที่จะมาทำเป็นองค์ ตัวนี้จะเป็นลักคุมหุ้ม เคลือบผิวอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดทองนะมันภาษามันก็เลยเรียกต่อกันว่าลงรักปิดทอง นะครับ ในโบราณเขาจะใช้อย่างนั้นคือลงรักปิดทองนะครับ ก็คือรักแดงรักดำนี่แหละ นะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นผงโสรสนะครับเนี่ยผงโสรสนะ มันก็จะมีเป็นไม่ใช่มีเฉพาะพิมพ์พวกนี้นะครับ มันพิมพ์ เขาเรียกว่าอะไรเบญจภาคีทั้งหมดนะครับ แต่มันหายไปหมดแล้ว ผมก็เสียดายในพศนี้ นะมันเป็น ชุดเบญจภาคีเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็ไปสัมพันธ์กันกับพิมพ์พวกนี้นะครับ ผม เนี่ยมันโยงกันไปหากันหมดเนี่ยยันพวกนี้นะครับ ยันหลวงปู่ทวดเนี่ยที่ว่า 2503 เป็นต้นมาถึง 8 มันก็ยันไปกันเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าวัดเนี่ยก็จะเริ่มทำมาเรื่อยๆ ก็สร้าง บำรุงศาสนสถานในวัดนะตามที่เราทราบนะครับ แต่ในความ อะไรยังไงนั้น เราก็ใช้วิจารณญาณเอาแต่มันมาอย่างนี้ครับ มันบอกกันมาอย่างนี้นะครับ บอกทั้งกายภาพบอกทั้งเนื้อบอกที่มาบอกพิมพ์บอกอะไรต่างๆนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วยันพวกนี้เรา มันมี ถ้าคิดเข้าข้างตัวเองมันจะมีอันหนึ่งที่คล้ายกันนะแต่เราก็ต้องดูเนื้อดู อะไรกันด้วยนะครับ มีคนถามมาอยู่ว่ายันนี้ใช่หรือเปล่า มันก็ต้องดูครับผม เพราะว่ายันพวกนี้ นะถ้า 2503 ลงไป กับโสรสพวกนี้นะครับ พิมพ์โสรสเนี่ยที่ทำมาหลายๆพิมพ์จะเป็นอะไรนะ พิมพ์ เบญจภาคีเนี่ยครับตัวอย่างนี่ครับนี่เบญจภาคี ครับมันก็จะมีอยู่นะครับ แต่ตัวนี้มันเกลี้ยงไปหมดแล้วนะมีเป็นพิมพ์ นางพญานะครับ พิมพ์นางพญาพิมพ์ อะไรนะพระรอดอะไรพวกนั้นมีนะครับผม มีมันครบพิมพ์เลยแหละครบพิมพ์เลยแหละในชุดเบญจภาคี แต่ใครไม่รู้ก็ได้ไปมันชุด ผมก็เก็บไว้ก็มีพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมาขอ ผมก็ให้ท่านนะครับ ถวายท่านไปก็มีนะครับ มันก็จะมีเป็นพิมพ์นางพญาพิมพ์ พระรอดนะครับ พิมพ์ขุนแผน บ้านอะไรนะบ้านสุพรรณนะผงสุพรรณนะครับผม ครับ อันนี้แหละแล้วก็ซุ้มกอนะครับผมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับล้อพิมพ์มาอย่างเงี้ยแต่หลังเนี่ยครับหลังเนี่ยมันไปด้วยกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นยันพวกนี้มันจะเป็นยันที่ยุคต้นยุคเก่าที่มันจะหายากแล้ว ถ้ามีมามันก็ไม่ใช่เพราะก็มีหลายคนที่ ยิงมายิงคำถามมาว่ามันใช่หรือเปล่า มันไม่เหมือนกันนะครับ ดูดีๆนะครับนี่ครับ ยันมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ยันจะไม่เหมือนกัน นี่ยันตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ยันอันนี้ไปปรากฏอยู่ในผงหลวงปู่ทวดนะครับ มันก็มียุคเก่า ต่อไล่ยุคกันนะครับนี่ยันพวกนี้นะครับ ผม เนี่ย ครับ ตัวนี้เขาเคลือบอีกทีมันก็เลย จะเป็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งยันพวกนี้มันก็จะมีอยู่ใน หลวงปู่ทวดผมเคยเอาให้ดูแล้ว ก็กลับกลายเป็นของที่หายากไปแล้วนะครับนี่ครับ ไม่รู้เขาจะเลียนแบบอะไรออกมาอีกนะครับสารพัดเลยนะปัจจุบันนี้อันตรายที่สุดเลยนะครับพศนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีมันเยอะ เขาก็ไปถอดพิมพ์อะไรต่างๆเดี๋ยวเขาจะทำถึงเนื้อเขาเนี่ย ครับยันพวกนี้นะ ให้ดูแล้วครับหายากครับแน่นอนนะครับนี่พิมพ์พวกพิมพ์หลวงปู่ทวดยิ่งหายากกันเข้าไปใหญ่ แล้วมันจะไปหา ที่เป็นให้ครบพิมพ์นี่ไม่มีแล้วผมว่านาทีนี้พศนี้เนี่ยหาครบพิมพ์เบญจนี่หายากแล้วนะครับเอาละครับมันก็โยงไปอย่างนี้นะสลับอเล็กเขาก็จะทำแบบนี้นะครับยันพวกนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นยันหลวงปู่ทิมแบบนี้นะครับหลวงปู่ทิมแบบนี้อ่ะ ก็เอามาสะท้อนเอามาแชร์เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมทุกท่านก็ใช้วิจารณญาณ ในการรับชม นะครับนี่แต่ผมอัศจรรย์ใจในเรื่องของผงโสฬสนี่แหละอันนี้พิมพ์เดียวกันเป๊ะเลยนะครับผม สบายใจได้ ครับ สวยครับไกเซอร์ชุดนี้มันไม่ค่อยมีด้วย ตัวผมเองผม ก็เสาะหาอยู่เหมือนกันนะครับแต่มันไม่มีครับ เนี่ยใครมีส่งมา <laughs> นี่ครับ มันทรงคุณค่าตัวนี้จะมีคราบ ผ่านกาลเวลาคราบน้ำมันคราบในบล็อกด้วยนะ ส่วนนี้อันนี้จะเป็นผงยาครับเป็นบ้านยาและยุคที่ให้ดูตะกี้แล้วก็ มันก็จะไล่ยุคกันไป โอเคนะครับตัวนี้นะครับลงรักปิดทองคราวนี้ในพิมพ์สมเด็จเนี่ย นี่ครับพิมพ์สมเด็จ มันก็จะมีเห็นอยู่เหมือนกันนะครับพิมพ์อื่นนอกจาก พิมพ์เกียรติชโย พิมพ์ใหญ่ก็เห็นนะครับนะพิมพ์สมเด็จนะครับเอาละทีนี้มาดูพิมพ์ขุนแผนนะครับพิมพ์ขุนแผนมันก็จะเป็นพิมพ์ 2503 นั่นแหละ ที่ไม่มียันนะ ที่ไม่มียันนะครับที่ไม่มียัน แล้วก็จะเป็นใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆหนาๆเป้งๆแบบนี้แหละครับผม นี่นะครับ แต่ตัวนี้สวยถือว่าสวยสมบูรณ์ที่สุดแล้วล่ะเนี่ยมันก็จะมีรอยอันนี้ให้เห็นหน่อยหนึ่งครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ นี่ครับเก่ามากครับเก่า เนี่ยฝังเข้าไปข้างในแล้วนะครับหลวงปู่ทิม ผงโสฬสนะครับ ยิ่งไปดูวิธีการทำการสร้างโอ้ยกว่าจะทำได้ไม่ใช่ธรรมดาถ้าทำไม่ได้ก็ต้องนับหนึ่งใหม่นะครับ ต้องลงอักขระเป็นตัวทำนะครับเป็นกลยันเขียน ถอดตั้งแต่ตัวต้นไปถึงตัวสุดท้ายอะเนาะ เขียนไปเขียนไปเขียนไปผมอ่านตั้งหลายจบหลายรอบแล้วนะนี่ดูไปไปนึกถึงครูบาอาจารย์กว่าท่านจะทำต้องเขียนสลับโน่นนี่นั่นสลับยันกันตั้ง16มุม กว่าจะครบ16มุมแต่ละมุมมันก็ต้องมี ตัวอักขระเลขยันต์อีกตั้ง6ช่องเขียนเข้าไปเป็นชั้นอีก16ชั้นนะครับ ป้าไม่ธรรมดานะครับเขียนแล้วที่ก็ต้องลบเขียนทั้งหมดแล้วก็ลบอักขระเลขยันต์ออกมาทั้งหมดแล้วก็มาปลุกเสก ปลุกเสกให้ครบตามตำรับตำราพอปลุกเสกเสร็จก็เขาก็จะเอาผง มาผงวิเศษกลุ่มนี้เราไปลงในกระดานอีกกระดานนะครับโรยเฉยๆครับไม่ได้เขียนครับโรยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะไปอธิษฐานไป ใช้ มันจะมีคาถานะมีคาถา มีฤกษ์มียามมีดูคาถากำกับตามตำราโบราณกำกับอีกทีหนึ่ง ถ้าผงนั้นนะมันเกิดเป็น อะไรนะเกิดเป็นอักขระเลขยันต์ขึ้นมาก็ถือว่าสำเร็จนะครับเป็นยันโสรสผงโสรสเนี่ยที่ทำนะครับ ถึงจะได้เก็บผงอันนั้นเอามาไว้นะครับโอ้ครูบาอาจารย์กว่าจะทำเสร็จ ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเริ่มทำใหม่ทั้งหมดนะ สุดจัดจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าทำได้เนี่ยก็จะมี เทพเทวานะครับ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินนั่นแหละลงมาอนุโมทนา นะครับ ทุกรูปทุกพระองค์นะครับถือว่ามันยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ มันเป็นของคู่ประเทศไทยเนาะ เราชาวพุทธความเชื่อศรัทธามาเนี่ย ไม่ธรรมดาครับโอ้องค์นี้ยิ่งสมบูรณ์นะครับผม ความหนานะครับดูนะครับมันคนละวาระผมดูแล้วนะครับต่างกันนะครับ อันนี้จะก่อนนะครับเพราะดูพิมพ์มันจะมาก่อนสวยเข้มมันเหมือนกับ ตัว2503ครับพิมพ์หน้าตัวนี้นะครับหน้าเหมือน2503แล้วก็ทรงใหญ่แต่ตัวนี้หน้ามันจะมาถึง26มา8 26มา8แล้วก็จะมาถึงยุคไหลหลุมเพราะว่ามันคล้ายๆจะเกิดหลุมแล้วนะ เนี่ยครับผม มันจะเกิดไหลหลุมแล้วอยู่ตรงข้างแล้วนะครับผมนี่ ลักษณะการพิจารณาผมก็จะดูไปประมาณนี้นะครับตามกายภาพขององค์พระ แต่วิธีการยังใช้หลักเดียวกันน่าจะเป็นผง โสรส ยุคสุดท้ายแล้วล่ะอันนี้นะผมดูแล้วนะน่าจะเป็นยุคสุดท้ายแล้ว นะครับที่เป็นลักดำเนี่ย ลักดำเนี่ยอันนี้มันมีสกิดให้เห็นหรือเปล่า ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับสุดจัดในเรื่องของพุทธคุณกว่าจะได้มาเนี่ย โอ้ดูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านทำไม่ใช่ธรรมดานะครับกว่าจะนี่คงจะใช้เวลาอยู่พอสมควรแล้วก็ใช้ จิตใช้สมาธิอยู่สูงมากๆนะครับ เขียนลบเขียนลบเขียนลบตั้ง16มุม16ชั้นมีชั้นแต่ละชั้นก็มี6เป็นช่องอีกเขียนลบอยู่นั้นใช้มนต์คาถาลบแล้วทั้งหมดมาปลุกเสกปลุกเสกแล้วก็ไปโปรยไปรูปในแผ่นยันอีก ต้องให้เกิดอักขระเลขยันโอ้ไม่ธรรมดาครับ เอาวันนี้เอาผงสุรสมาเล่าสู่กันฟังนะครับใช้วิจารณญาณนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ในชุดนี้หลังยันเหมือนกันทุกประการครับผมนี่นะ นี่ยัน เป็นยัน5แล้วข้างล่างก็เป็นหลวงปู่ทิมนี่ยัน5ข้างล่างก็เป็นหลวงปู่ทิมนะครับของลักปิดทองอันนี้เก่าก่อนผมดูแล้วจะเป็นลัก น้ำตาลเนี่ยนะแล้วก็มีผงอะไรขึ้นเต็มเลยนะครับด้านหน้านะครับสังเกตนะครับเขาจะเป็นเนี่ยครับเป็นแดงๆนะครับเห็นไหมครับแดงๆมันไม่ใช่นั่นนะมันเป็น คล้ายๆฝุ่นครับคล้ายๆฝุ่นกับถ้าเป็นนั้นเขาจะเรียกว่าผงพาย แต่อันนี้มันอยู่ในผงชูรสนะครับมันคล้ายๆกันนะมันจะเหนือผิวขึ้นมาครับเหนือผิวขึ้นมาเวลาไปสัมผัสมันก็จะหลุดออกไปแล้วก็จะขึ้นมาใหม่ แต่อันนี้จะเป็นออกเป็นลักดำครับ จะเป็นผงโสรสเหมือนกันในวาระได้กันพิมพ์เขายังอยู่แต่ทำคนละปีแน่นอนนะครับนี่ครับ พิมพ์อยู่ก็นี่ครับความหนาความอะไรก็ต่างกันไปนะครับและก็ยังโยงมาถึงยุคการสร้างเลยนะมันไม่เบ็ดเสร็จในปีนั้นนะครับผมมันมาถึงในยุคปูนด้วยยุคปูนยุคธรรมยุค บูรณะวัดอย่างใหญ่โตมโหฬารนะครับเร่งทำกันบารมีหลวงปู่เริ่มมาเนี่ยก็คือเนี่ยนะครับมันยังปรากฏในพิมพ์พวกนี้นะครับ ที่ผมบอกว่ามันต่อไล่ยุคไล่หลุมเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยยุคเนี่ยมันก็จะใกล้ๆกันมานี่ครับผมองค์เนี้ยที่จะเป็นแอ่งนะครับอีกอันนี้อันหนึ่งนะ องค์นี้อยู่ในชุดของพวกโบสถ์นะครับอยู่ตามโบสถ์ตามอะไรนะครับขุนแผนชุดนี้นะครับ เนี่ยครับเขาจะอยู่ตามโบสถ์นะฝังไม่ใช่ฝังสิ ติดอยู่ตามโบสถ์หรือ ตาม ศาสนสถานทุกอย่างฐานพระพุทธรูปอย่างนี้ก็มีนะครับเนี่ยพระขุนแผนชุดนี้ เก่ากึกมากครับ และมันโยงหากันยังไง มันโยงหากันไปเจอเขาไม่เอาแล้วเนี่ยไม่เจอเขาไม่เอามันไม่ใช่เหนือข้าวเหนียวสุก15เนาะแล้วถ้าย้อนมาพิมพ์หลังๆแบบเนี้ยมันบอกอธิบายลำบากแต่มาดูเนื้อดูพิมพ์นะครับเขาสวยมากๆนะครับความเก่านี่ครับยันครับ นี่ครับยันมันมาทางเดียวกันทั้งหมดนะครับมันบอกถึงปีสร้างวาระสร้างเหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้สวยงามแบบ center นะแบบนี้นะอันนี้เขาจะไปตามนี้เลยครับนี่ แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าไม่ใช่โรงงานทำนะไม่ใช่โรงงานทำก็ทำมือนี่แหละก็ทำกัน นะครับแล้วก็มันก็ไปสัมพันธ์กันในเรื่องบล็อกเรื่องพิมพ์ที่ผมบอกว่าบล็อกหน้าใช้ได้ก็ใช้บล็อกหลังใช้ไม่ได้แล้วแต่เขาจะเอาอะไรมาใช้นั่นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะ บล็อกไม่ใช่ราคาถูกๆนะ แม้กระทั่งมายุคหลังๆก็เหมือนกันที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเคยทำถวายท่านก็เหมือนกันเขาบล็อกใช้ได้เขาก็ใช้กันนะครับ ไม่ได้หมายความว่า ทำบล็อกหน้าบล็อกหลังแล้วก็พอถึงวาระใหม่ ชุดใหม่มาก็ทำลายบล็อกอันนั้นมาแล้วก็ ชุดใหม่ก็มาโปรโมท เป็นรุ่นนั้นวาระนั้นสร้างเท่านั้นองค์เสร็จแล้วก็ทำลายบล็อกโชว์กันอันนั้นมันคนละอย่างกัน กับในสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆนึกภาพออกตามนะครับ แล้วคราวนี้ดูนะครับ ผมก็เคยนำเรียนอยู่เรื่อยๆนะครับว่า เมื่อหน้าหลังเป็นอย่างนั้นมันไม่เท่ากันหรอกบล็อกบางทีเขาก็ต้องเสริมเพื่อที่จะให้ พระแข็งแรงขึ้นนี่ครับมันจะเห็นเป็นภาพแบบนี้นี่เห็นไหม นี่ครับ ภาพมงคล ภาพมวลสารที่มาเพิ่มมาเติมกันนะครับ เพราะมันไม่ได้กันไงครับผมมันไม่ได้กันครับบล็อกมันคนละอันครับมันไม่ได้กันไงครับ มันก็ต้องเป็นแบบนี้ ประการหนึ่งประการต่อมาก็คือว่าเขาต้องการเอาอะไรมาใส่มาฝังมาเสริมข้างหลังเพื่อความเป็นมงคลทั้งหมด แต่ไม่ทำบล็อกใหม่แล้วเอาบล็อกเก่าก็ทำมันก็จะเห็นเพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้แต่การเพิ่มเติมมันเป็นการเพิ่มเติมแบบธรรมชาตินะครับธรรมชาติภูมิปัญญา แล้วก็ทำกันที่วัดทำกันที่อันเนี้ยครับ นะก็จะเห็นประมาณนี้นะครับเห็นอยู่หลายๆวาระการสร้าง ครับแต่โรงงานเขาจะทำมาไหมโรงงานไม่มีทางที่จะมาทำแบบนี้นะครับเขาต้องทำดีทำสวยเลยแหละ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่สะท้อนให้กันเห็นนะครับดูมวลสารนะครับสองมวลสาร ก็จบแล้วครับ นี่มองสองมวลสารมันเป็นมวลสารธรรมชาติ นะครับ มันมีให้เห็นไม่ใช่ว่ามีอันเดียวนะครับมันมีให้เห็น ทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆได้ศึกษาจริงๆอย่างเช่นองค์นี้นะครับพระขุนแผน หลวงปู่ทิม ที่เป็นพระชุดห่อผ้าหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะมีให้เห็น นี่ครับดูนะครับนี่ เห็นไหมครับเขาเสริมขึ้นมานะครับเพื่อที่จะการใดเพื่อการใดการหนึ่งนะครับมันไม่มีบล็อกนะครับบล็อกหน้าเอาบล็อกนี้แหละ แต่หลังไม่มีทำไงก็เพิ่ม บล็อกขึ้นมาเพิ่มมวลสารขึ้นมาเพื่อที่จะทำการใดอย่างองค์นี้ เขาก็เพื่อการที่จะอุด ปิดด้วยด้ายเสก ปิดด้วยด้ายเสกอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างนะครับมันจะมีแบบนี้ เยอะเลยผมก็เคยเอาให้ดูอยู่ นะ เพื่อนๆคงจะเห็นภาพนะครับท่านผู้ชมหรือ FC หรือท่านที่ติดตามคงจะเห็นภาพตามนี้ ไม่รู้ละแต่ว่า FC ก็ ตัวแอดมินเองก็ประมาณนี้นะครับเท่าที่ดูมามันจะไปทางนี้ นะครับไปทางนี้ไปทางนี้นะครับ ก็เป็นความเห็นเนาะเป็นความเห็นส่วนของแอดมินนี่แหละนะครับเพื่อนๆเห็นประการใดก็ไม่ว่ากัน นะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งเอามาให้ศึกษามาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับโอเคนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์มีสาระบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้คุยในเรื่องราวของผงโสรส หลวงปู่ทิมอิสริโกที่มีตำนานนานมาแล้วนะครับผมนู่นเลยนะยุคสมเด็จรุ่นมันก็เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกันไปหมดครับ นะสมเด็จรุ่นก็เกี่ยวกันไปหมดเกี่ยวกันกับพวกนี้ด้วยเนี่ย เกี่ยวกับบ้านจำปาสักนะครับเนี่ยบ้านจำปาสักสปป.ลาวมันเกี่ยวกันไปหมดเลยนะครับ มันเกี่ยวกันไปหมดมันโยงกันไปหมดทั้งหมดเลยนะครับ หลวงปู่ศรีทัตหลวงปู่สนอะไรต่างๆไล่เรื่อยมาเรื่อยมาคนมาถึงตัวนี้นะครับมันก็มี ที่ที่จะได้ไปสืบค้นเพื่อนก็ลองสืบค้นเพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับเอาละใช้เวลาอยู่พอสมควรขนาดแบบ กระทัดรัดแล้วนี่นะก็อยากปาเข้าไป25นาทีแล้วนะครับโอเคครับบุญรักษาทุกท่านทุกคนมีอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปครับสะออนอุดร TV นะครับบุญรักษาทุกท่านทุกคนขอบพระคุณมากมายครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ